สวัสดีค่ะ ช่องกินอยู่ Channel วันนี้จะพามาดูมันสำปะหลังนะคะ ของไร่เราเอง ก็อันนี้เป็นจะรกหน่อยนะคะ จะรกรกรกมากเลย คือเราก็ฉีดยาแหละ แต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลามาดู เราจะให้ดูว่ามันรกขนาดไหน อันนี้อายุสามเดือนนะคะ เราปลูก ปลูกวันแรกอะวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะจ๊ะ อันนี้เป็น มาดูอายุว่า สามเดือนผ่านไปแล้วเนี่ย ต้นมันจะประมาณไหน นะ เออ แต่ว่าต้นต้นเขาก็งามดีแต่ว่าลำต้นอ่ะ ก็ ใช้ได้อยู่เนาะ อันนี้มีหลายพันธุ์เลยค่ะ มีอะไรบ้างนะ มี ห้วยบงดำ มีมีมันเป็นพันธุ์ผสมอะค่ะ อืม เราจะให้ดูว่ามันรก เพราะว่าเรา เราเพิ่งมาฉีดยาไปเมื่อช่วง ประมาณเท่าไหร่นะพ่อ
สองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์ที่แล้ว เราเพิ่งมาฉีดยาไปนั่น แต่ว่าหญ้ามันก็ตายแหละค่ะ แต่ว่า เออ เราไม่ได้มาเกี่ยวทิ้งอ่ะ เนี่ย แต่อันนี้ไอ้ไอ้ที่หลอมแหลมหลอมแหลมเนี่ยคือ น่าจะอาหารไม่ถึงนะ <laughs> อันนี้ให้ดูให้ดู
น้ำน้ำมันลง
เออ น้ำมันน้ำมันไอ้นี่ไป
ลงน้ำ
นี่อันนี้ ให้ดูมุม แบบนี้ถือว่าโอเคไหม
โอเค
เนาะ
พอได้ครับพอได้
แต่ว่าจะรกมากเลยดูให้ดูมุมกว้าง
อันนู้น ถ้า สูงๆหน่อยก็
ๆ ค่ะ
ห้วยบงดำ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาดูตอนขุดอีกทีตอนนี้ก็น่าอยู่ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนข้างบนน่ะนะ เพราะว่าข้างบนน่ะจะลงก่อนนะคะ
สี่เดือน
น่ะเขียวๆทึบๆอ่ะ เราจะลงก่อน ไปดูข้างบนไหม ไปดูข้างบน เดี๋ยวเราเราจะพาเดินเดินขึ้นไปดูแถบเขียวๆข้างบนที่ว่าลงก่อนแปลงนี้นะคะ อันนี้ลง ลงช้าไปเดือนนึง อันนู้นอาจจะอายุสี่เดือนนะไปดูความ ความใหญ่ของเขากันว่าจะใหญ่ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ยัง ไล่เรารกนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลามาดูเท่าไหร่ เรามีงานประจำด้วยเนาะ เราก็ ทำไร่ไปด้วยอะไรเงี้ย ไร่ของเราอยู่ที่อำเภอปากช่องนะคะ อยู่ปากช่องเขาใหญ่ค่ะ เราก็ ไม่ได้ไม่ได้ทำเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูเรื่อยๆเนาะ รกมากแต่ว่าดินดินดินดีนะ อ่ะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยอายุ อายุสี่เดือนค่ะห้วยบงดำ เนี่ยค่ะที่
นี่ใบก็ ทิ้งใบเลยครับ
ทิ้งใบแล้วให้ดูความ
ก้านก็จะเยอะหน่อยไม่ได้แต่งครับ
เออไม่ได้แต่ง
ถ้าแต่งก็เหลือแค่สองก้านหรือสามก้าน
อืม นี่ อันนี้ก็ห้วยบงดำ เดี๋ยวเราถึงกำหนด ขุดมันแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดู ให้ดูหน่วยของมัน
ว่าจะมีหัวไหม
เออให้ดูหัวว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะเพราะแต่ว่าต้นเขาสวยเขียวเข้มแบบนี้ถือว่าโอเคเนาะ
โอเค
อืมคือช่วงที่ว่าเราปลูกน่ะโชคดีมากๆตรงที่ว่า ปลูกปุ๊บอะปลูกปุ๊บเลยอะแล้วฝนก็มาเลยเนาะ ฝนก็มาแล้วมันก็เออโอเคอะไรเงี้ย แล้วก็ฝนก็ทิ้งช่วงไปอีก มันก็เลยเหมือน เออยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่าโอเคก็เราก็พอใจอยู่ อืม
งั้นรุ่นสามเดือนก็จะเป็นมัน มันรวม
อืม
อ่าก็จะมีพวกระยองเก้า ห้วยบง
ค่ะ
อะไรประมาณนี้อ่าพวกแบบ
เออมันจะเป็นรวมๆข้างล่างอะข้างล่างตรงแปลงสามเดือนเนี่ย อืม
แต่แต่ว่าแปลงใหญ่นี่ แปลงแปลงนี้ลง ห้วยบงดำ ประมาณตีไปประมาณสัก สิบไร่
หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆที่ ทำไร่มันสำปะหลังก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะพี่ๆว่าพี่ๆเนี่ยเอ่อพันธุ์อะไรแล้วแบบผลได้ผลดีหรือว่า ดินเป็นแบบไหนอะเนาะลองคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราได้นะคะ ดูข้างนอก <laughs> รกมาก แต่ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราจะให้คนมาเกี่ยวหญ้าให้จะได้เตียนๆมั่ง สามเดือนค่ะข้างล่างสามเดือนอันนี้สามเดือน สามเดือน
สามเดือนก็อยู่ประมาณสัก ไร่กว่า
อืม
สองไร่
สองลายข้างบนสี่เดือน
ถ่ายถ่ายตรงนู้น แต่เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้
ให้ดูวิวค่ะอันนี้เป็นวิว ในไร่เราอากาศดีมากค่ะ ที่เขาใหญ่นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ อันนี้ให้ดูปิดท้ายเป็นบรรยากาศวิว สวยๆจากเขาใหญ่ค่ะ เอาไปไหน
ดูข้าวโพดแม่
อันนี้ก็ข้าวโพดของแม่เราด้วยนะคะ ข้าวโพดก็ สูงมาก แต่ก็รกด้วยแหละ
กำลังออก
โอเค ตะกี้ก็มันที่เราให้ดูก็ประมาณสามเดือนสี่เดือน แต่ว่านับไปอีกประมาณเมษาเดี๋ยวเราจะได้ขุดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะใหญ่แค่ไหน วันนี้เราไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>